สวัสดีครับผม นี่ก็เป็นมื้อวันที่สิบเก้านะครับ วันนี้สิบเก้าแล้วครับผมวันจันทร์ นอนพักผ่อนครับ ตามอัตภาพ อยากเล่าถึงประสบการณ์ที่ฮั้วเฉ่าเย่าเข้าห้องผ่าตัดเนาะครับเนาะ ผ่าตัดส่วนมากก็สิสี่ถึงหกชั่วโมงนะครับผม แต่ว่าผ่าตัดเด้อครับเด้อ ต้องมีญาติพี่น้องนะครับเด้อ เฝ้าผู้หนึ่งผู้ตัดสินใจหยังได้ทุกอย่างครับ เพราะว่ามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้หมอเพิ่นก็สิถาม ว่าสิเอาจั่งใด ปัญหาแนวนั้นแนวนี้ก็หมอเพิ่นก็สิถามนะครับ ว่าสิเอาจั่งใด สิเอาแนวนั้นแนวนี้บ่ เพิ่มยาตัวนั้นตัวนี้หมอเพิ่นก็สิถาม ต้องมีคนตัดสินใจครับ อยู่นำเนาะครับเนาะ ระ ระหว่างการผ่าตัดอยู่นี่ ถ้าบ่มีผู้ตัดสินใจบ่มีผู้ดูแลนำตรงนั้นก็ลำบากครับ ตรงนั้นฮั้วเฉ่าเย่าผ่านพ้นมาเนาะครับเนาะ จากที่ได้ผ่าตัดสี่ชั่วโมง ต้องเป็นสิบสองชั่วโมงนะครับ เพิ่มความล่าช้าเข้าไปอีก เพิ่มความทรมานเข้าไปอีกนะครับ จากสี่ก็เป็นแปดชั่วโมง ทรมานครับ เพราะว่าคนเฝ้าหน้าห้องก็บ่มีเนาะครับเนาะ หมอสิถามผู้ใดก็บ่ได้ บ่มีผู้ตัดสินใจหยังได้ หมอก็ได้แต่ชะลอซื่อซื่อ สุดแสนทรมานครับตรงนั้น อยู่ระหว่างการผ่าตัดอยู่ ต้องรอการ ต้องรอการตัดสินใจ ที่บ่รู้ว่าจะได้คำตอบมื้อใด เวลาใดเนาะครับเนาะ หมอเพิ่นก็อึดอัด คนถูกผ่าตัดก็เจ็บ นั่นล่ะครับ แสนทุกข์แสนทรมาน เทิงหมอก็คือกัน หมอก็กระวนกระวาย คนถูกผ่าตัดก็เจ็บทุกข์ทนทรมานเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็อยากบอกแฟนเพจแฟนคลับซื่อล่ะครับว่า เข้าโรงบาลใดก็ช่างครับ ถ้ามีการผ่าตัดต้องมีคนเฝ้าหน้าห้องเด้อครับเด้อ ให้ดีที่สุด เพราะว่าหมอเพิ่นติดขัดตรงไหน ติดปัญหาตรงไหนหมอเพิ่นก็สิถามนะครับ ว่าสิเอาจั่งใด ปัญหาตรงนี้สิแก้ไปแบบไหนจั่งซี้นะครับผม หมอเพิ่นก็สิถามเนาะครับเนาะ หมอก็สิถามกับญาติผู้ที่ตัดสินใจได้นะครับว่าสิเอาจั่งใด เจอปัญหาแนวนี้ บ่แม่นว่าหมอเพิ่นสิตัดสินใจผู้เดียวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ต้องถามญาติพี่น้อง ตอนนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็รอการตัดสินใจก็โดนอยู่ครับ บวกไปอีกแปดชั่วโมงนะครับ แปดชั่วโมงบ่น้อยน้อยครับผม แต่แล้วได้ก็ผ่านพ้นมาด้วยดี ผ่านพ้นมาแบบทุลักทุเลนะครับ แบบทุลักทุเลทุรนทุรายเนาะครับเนาะ แต่ก็ผ่านมาได้ครับผม ก็อยากนำประสบการณ์ตรงนี้มาบอกเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับว่า การผ่าตัดเราก็ต้องรอเนาะครับเนาะ ยากปานใดก็ต้องรอครับ เพราะว่าชีวิตในด้านการเป็นอยู่ก็สิอยู่ระหว่างหมอเพิ่นตัด ผ่าตัดนี่เนาะครับเนาะ ยากอิหยังก็แล้วแต่ครับ ตัดถิ้มเบิด ภาระอิหยังก็ต้องตัดถิ้มเบิดครับ ชีวิตคนอยู่ตรง เอ่อ นะครับ ตรงที่หมอกำลังผ่าตัดอยู่นั่นล่ะครับ ก็บ่ได้ใช้เวลาระยะเวลาโดนเนาะครับเนาะ สี่ถึงหกชั่วโมงเอง นั่นล่ะครับ คลิปนี้ก็เป็นพิเศษพิเศษเนาะครับเนาะ ประสบการณ์จากฮั้วเฉ่าเย่าครับผม นำมาเล่านำมาบอกกล่าวให้ เอฟ ซี ให้แฟนเพจแฟนคลับฟังเนาะครับเนาะ ถ้าหมอตัดสินใจเร็วก็ดีขึ้น ดีกับอยู่กับคนไข้ล่ะครับผม หมอถามปึ๊บก็ตอบปั๊บ ถามปึ๊บตอบปั๊บ ก็เร็วนะครับ คนไข้ก็บ่ทุกข์ทรมานหลายเนาะครับเนาะ พอแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม แฟนเพจแฟนคลับที่เป็นห่วงฮั้วเฉาเยาเนาะครับเนาะ นี่ก็รายงาน เอฟ ซี แฟนเพจแฟนคลับ ฟังตามลำดับนะครับเนาะ ต่อมือต่อมือ วันพฤหัสครับผม ตัดไหม ตัดไหมนี่บ่ต้องมาก็ได้เนาะครับเนาะ ตัดไหมนี่บ่บ่เป็นหยัง จำเป็นที่สุดก็คือมื้อผ่าตัดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงฮั้วเฉาเยาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ